สวัสดีครับทุกคน พามาดู นี่ครับ มดครับ กองทัพมดมาอีกแล้วหลังจาก เมื่อวานนี้เจอกองทัพปลวกแต่วันนี้เดินกองทัพมด กองทัพมดมาเยอะแยะเลยฮะ ขนเสบียงมาเพียบ มดอะไรเอ่ย มดอะไรเอ่ยขนเสบียงมาเพียบ แต่ถ้าให้พิชาติดูแล้วก็น่าจะเป็นมด ภาษาเหนือเขาเรียกมดลิ้นนะ มดลิ้นนี่ถ้าใครโดนกัดแล้วก็ เต้นหยงเลยนะครับ ก็ ตอนนี้ตัวนี้กำลังขนแมลงอะไรมาสักอย่างหนึ่ง ส่วน ตัวอื่นๆก็ขน อะไรในปากสีน้ำตาลน่าจะเป็นไข่แล้วก็สีขาว ก็น่าจะเป็นไข่เดี๋ยวให้ดูนะครับ เนี่ยครับ สีน้ำตาลนะครับ ไปโน่นเลยครับ เข้าไปใต้เต็นท์ฮะ คือมดนี้ถ้าโดนกัดแล้วก็คือเต้นหยงเลยนะฮะ ระบมเลย แต่พี่ชาติไม่ทำลายมันนะฮะเพราะว่าคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์ไว้มันสามารถกำจัดศัตรูพืชบางอย่างได้นะครับ ที่เราไม่ได้ กำจัดเองแต่มดมันจะช่วยเองนะครับ คือมดนี้ มันจะเดินทางตอนเช้าเป็นบางครั้งก็ไม่ได้เห็นบ่อยนะครับนานๆที แต่ที่ อยากจะให้ดูนั่นก็คือว่าพอเราพูดหรือว่าเรามีกลิ่น จาก ที่เราพูดไปลมหายใจเราเนี่ยมดมันจะตกใจและมันจะแตกตัวหนีเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นแถวเป็นแนวแต่ว่าพอพิชาติพูดมันก็จะแตกเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ชาติจะลอง เป่าปาก เป่าลมหายใจให้มดนะครับ มันจะแตกตัว เห็นไหมครับ มัน มดไม่รู้ว่าเป็นทุกชนิดหรือเปล่าถ้าเรา เป่าลมหายใจ มันก็จะแตกนะครับแตกกลุ่มแตกวง แตกทับนะครับ ทับแตกเลย มดลิ้นหรือมดอะไรเดี๋ยวจะไปค้นดูอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมาใส่ไว้ใต้คลิปว่ามันชื่อมดอะไรมดนี้กัดเจ็บมากนะครับมีพิษนะครับแต่ว่า ก็มันเดินเป็นระเบียบเราอย่าไปเหยียบใส่มันแล้วกันถ้าเหยียบก็เท้าพองนิดหนึ่งก็ทายาหม่องยาอะไรก็ไปนะครับก็อย่าไปทำร้ายมันเพราะว่า มันเป็น ธรรมชาตินะครับ มด ขนของมาในนี้อาจจะส่อแสดงถึง อะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็มันอยู่ในนี้นะครับไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะครับ ในนี้นะครับนี่เอามือไปใกล้มันมันก็จะพุ่งขึ้นมาเลยนะ ค่อนข้างที่จะดุดูฮะดูครับ ถ้าโดน ก็น้องๆระวังนะครับ ถ้าเห็นมดแบบนี้นะครับตัวใหญ่แบบนี้นะครับ มันจะไม่ใช่มดดำธรรมดาเป็นมดเขาเรียกว่ามดลิ้นนะภาษา มดลิ้น ถ้าโดนก็ร้องไห้เลยนะเด็กนะครับ ผู้ใหญ่ก็แทบจะร้องไห้เหมือนกัน จะไปยุ่งกับมันแต่ว่านี่พี่ชาติ อยากจะให้ดูว่ามันทำอะไรเนี่ยมันวิ่งมาหามือเลยนะฮะ มันคงจะอยู่ข้างในนี้ฮะคงจะ ย้ายรังมาแล้วก็ คิดว่าอาจจะมีฝนตกนะครับย้ายมาจากตรงโน้นเริ่ม กองทัพเริ่ม หายไปละนะครับ การเดินทางของมันก็มีเรียกว่ามีรอยนะครับนะฮะ มีรอยไปโน่นเลย พอได้ ลมหายใจเรา มันก็จะแตกตัวอันนี้นี่มดอีกชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็มดลิ้นเหมือนกันแต่ไอตัวนี้โคตรเจ็บนะครับ สองตัวนี้ไม่เหมือนกันนะอันนี้โคตรเจ็บอันนี้มดลิ้นตัวนี้จะใหญ่กว่าอันนี้ก็เจ็บเหมือนกัน แต่อันนี้แรงกว่า เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันสายพันธุ์อะไรใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นมดลิ้นอีกพันหนึ่งนะครับ เจ็บเหมือนกันนะฮะตัวนี้ แต่โดน เหยียบหรือว่าโดนเพื่อนกัดก็ไม่รู้นะฮะ ก็กองทัพเริ่ม หายไปหมดมันคงเห็น พี่ชาติมาแล้วมันได้กลิ่นเขาเรียกลมหายใจมันก็เลยถอยทับ ไม่รู้มาจากไหนนะฮะ ครับก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสพามารู้จักมดนะครับกองทัพมด ขนเสบียงเพื่อไปไหนก็ไม่ วันนี้เจออีกกองทัพหนึ่งแล้วนะครับมดลิ้นตอง ถ้าโดนกัดแล้วก็ ร้องไห้แน่ๆ เราลองไปดูว่าเขาจะเดินทางไปไหนนะครับ การถ่ายทำมดนั้นเราจะ ให้ลมหายใจเราไป ถูกตัวมดไม่ได้นะครับมันจะตื่นนะครับตอนนี้มัน มาขุดรูตรงนี้มันคงจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นั่นครับ ปรากฏว่ามันมาไล่แมงมุม หรือแมงอะไรคล้ายๆแมงมุมฮะ แต่ลักษณะตัวของมัน ยังไม่เคยเห็นในลักษณะนี้นะฮะแมงมุม หรือตัวอะไรสักอย่างหนึ่ง สีน้ำตาลนะครับ มันเดินไป ตรงโน้นนะครับ เมื่อกี้มันก็มาเดินมาจากตรงโน้นมาทางนี้ ตอนนี้มันเดินกลับ นะฮะ เดินกลับมาแล้วครับ เดินกลับมาทางที่ยังไม่เห็นได้อะไร ยังไม่เห็นมีอาหารมานะครับ อาจจะเป็นเพราะว่ามาบุกรัง ของแมงมุม แต่แมงมุมมันหนีออกไปก่อน ก็เดินกลับมา ไปจนหมดแล้วนะฮะ เหลือตัวสุดท้าย 2 ตัวสุดท้ายครับ ส่วนแมงมุมก็หายไปเลยครับ แปลกดี เป็นรูแมงมุมนะครับ ดูอะไรไม่รู้ มดมันมาแล้วก็มันก็กลับไป เดินทางมาแล้วก็เดินทางกลับกองทัพมด โอเคครับ ติดตามกัน